นะข้อครับดูวงเล็บแรกก่อนนะครับวงเล็บแรกก่อนนะ วงเล็บแรก8หารด้วย การคูณการหาร นะ จำนวนคละมันไม่สะดวกครับก็ทำเป็นเศษเกิน1เศษ5ส่วน7ก็12ส่วน7นี่วงเล็บแรกนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน6ตัด6 3 6 2 3 7ได้21 21ส่วน2อ่ะอันนี้รอไว้ก่อนทีนี้มาดูวงเล็บหลังกันครับ วงเล็บหลัง เด็กๆดูนะเราจะไม่มานั่งทำวงเล็บหลังแบบนี้หรอกพอเราเห็นตัวเลขอย่างเงี้ย เราจะไม่มาทำแบบนี้นะ อย่าจดตามนะ เราจะไม่มาทำแบบนี้6 4 24บวก3เป็น27เป็น27ส่วน4นะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน อะไรแบบเนี้ยเราจะไม่มาทำแบบนี้หรอกครับ เพราะมันเป็นเลขที่คิดในใจได้เลย ตกลงเราจะไม่ทำแบบนี้นะ บอกนะ สาเหตุเพราะด้วยตัวเลขของมันนะเป็นเลขที่คิดในใจได้เลย ลูกตั้งใจดูดีลูก ด้วย วงเล็บหลังนะครับวงเล็บหลัง ไอ้เจ้า6เศษ3ส่วน4เนี่ยมันหมายถึงจำนวนเต็ม6บวกอยู่กับ3ส่วน4แล้วมันโดนหารด้วย3ครับ มันก็คือจำนวนเต็ม6โดนหารด้วย3ไปรวมกับ3ส่วน4โดนหารด้วย3ในใจเราควรจะมองมันออกแบบนี้ได้เลยครับ6เศษ3ส่วน4โดนหารด้วย3เอา6หารด้วย3ก่อนเลย เนี่ย6หารด้วย3ได้2ในใจเนาะ6หารด้วย3ได้2 3ส่วน4โดนหารด้วย3ก็ได้มาอีก1ส่วน4เนี่ยครับจริงๆมันคือได้แค่นี้เลย พอเข้าใจไหมครับ 2บวกกับ1ส่วน4อ่ะทำไม3ส่วน4โดนหารด้วย3แล้วมันได้1ส่วน4ลูกลองนึกภาพดู ลองนึกภาพดูนะ ในภาพเนี้ยที่เขียนเนี่ยตอนนี้คือ3ส่วน4ถูกป่ะ ภาพที่เขียนตอนนี้คือ3ส่วน4ครูแบ่งเป็น4ช่อง แล้วครูแรงเงาสัก3ช่อง เนี่ยคือ3ส่วน4ละ ถ้าเราหารด้วย3คือแบ่ง3ส่วนเท่ากันเอาตรงที่แรงเงาไปแบ่ง3ส่วนเท่ากัน3ช่องถูกแบ่ง3ส่วนมันก็เหลืออยู่1ช่อง เนี่ยครับตรงเนี้ย มันก็เลยเป็น1ส่วน4เนี่ยครับ อันนี้พอมองออกยังครับ ตรงนี้ก็เลยได้1ส่วน4ออกมาครับ อ่ะต่อนะ มันควรเป็นเลขที่มองออกในใจได้เลยนะครับมองในใจได้เลย21ส่วน2มันก็คือ10กับอีกเศษ1ส่วน2ถูกป่ะ2รวมกับ1ส่วน4เจ้า1ส่วน2เนี่ยเจ้า1ส่วน2เนี่ย มันก็ทำเป็น2ส่วน4ได้ถูกไหมครับ เพื่อจะไปรวมกับ1ส่วน4อย่างเงี้ยรวบรวมจำนวนเต็มก่อน10บวก2ก็12 2ส่วน4บวก1ส่วน4ก็3ส่วน4อย่างนี้พอนึกออกไหมครับ จำนวนเต็มรวมกัน10บวก2ก็12 2ส่วน4บวก1ส่วน4ก็3ส่วน4แบบนี้ครับ แค่สีน้ำเงินเหมือนกันแล้วกันจะได้นึกออกว่ามาจากตรงไหนนะ10บวกกับ1ส่วน2 10บวกกับทำ1ส่วน2เป็น2ส่วน4มันจะได้ไปรวมกับพวกที่มีตัวส่วนเป็น4นะครับ2บวก1ส่วน4 เนี่ยเนาะจำนวนเต็มรวมจำนวนเต็มเศษส่วนรวมเศษส่วนไป